เมื่อหลายปีก่อน
เออนี่เลเดี๋ยวเจ้าไปนั่งรอข้านะเดี๋ยวข้ามาแป๊บนึง เออสวัสดีครับคุณพนักงานมีห้องว่างให้ผมไหมสักห้อง
มีครับ ไม่ทราบว่าต้องการที่จะพักกี่คืนครับ
เออขอคืนเดียวก็พอครับผมอยู่ไม่นาน
รับทราบครับผม
อืมโอเคครับขอบคุณครับ เออนี่เลเดี๋ยวเจ้าขึ้นไปรอข้าที่ห้องนะเดี๋ยวข้าไปหาอะไรมาให้กิน
อืมโอเค
อืม โอ้ร้านดูดีใช้ได้เลยนะเนี่ย
รับอะไรดีครับ
เออข้าขออะไรก็ได้อะที่ดีที่สุดของร้านอะสักสองที่แล้วกัน
ได้เลยครับคุณลูกค้า
อ้อแล้วก็ข้าขอเอาไปกินที่บ้านนะ
ดูมันนี่กินหรูซะด้วย
จริง ดูท่าทางเจ้านั่นก็น่าจะมีเงินไม่ใช่น้อยนะอื้อหือดูจาก
เราปล้นมันดีไหมอะพี่
สภาพ
อาจจะทำให้เรารวยก็ได้นะ
เป็นความคิดที่ดีมาก เจ้านั่นก็ไม่น่าจะเก่งอะไรอะ
เชิบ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  กับข้าวเสร็จแล้วครับผม
โอ้ขอบใจเจ้ามากนะอืมเจ้าก็ทำอาหารไวเหมือนกันนี่อ่ะอันนี้เงินของเจ้า ก็ขอบคุณสำหรับอาหารนะ
ได้เลยครับคุณลูกค้าไว้มาใหม่นะครับผม
ไปละ
นี่พ่อค้า เงินอยู่บนโต๊ะนะ ไม่ต้องทอน
เออ รู้สึกว่าเหมือนมีคนเดินตามหลังเราเลย เอ๊ะ หรือจะคิดไปเอง <coughs> ลองหันไปดู
นี่นี่จะรีบไปไหนจ้ามาอยู่รอคุยกันก่อนเหรอ
นี่พวกเจ้าเป็นใครกันอะ
เอานะเราก็แค่อยากทำความรู้จักด้วยเฉยๆเอง
เรื่องเงินน่ะเจ้าไปหาคนอื่นดีกว่านะข้าไม่มีให้เจ้าหรอก
โหดูมันพูดดิอันนี้มากินกินหรูอยู่เลย
อืม ดูท่าต้องใช้กำลังกับหมอนี่สินะ เอาเงินมา
ฮ่าฮ่าฮ่าบอกแล้วว่าเจ้านี่มีเงินเยอะ
เจ้านี่มันโคตรจะกากเลยว่ะฮะ
นี่นี่สองรุมหนึ่งอ่ะมันโคตรจะหมาหมู่เลยวะ
ฮะใครอีกเนี่ย
อืม ถ้าไม่อยากเจ็บตัวก็อย่ามายุ่งเรื่องของคนอื่นดีกว่านะ
พอดีที่บ้านเขาสอนให้ฉันเตะคนปากดีว่ะ
อืม นี่แก
แก
<sighs> ก็ไม่เท่าไหร่นี่ นี่เจ้าเป็นไรไหม
ไม่ไม่ข้าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรก็ดีแล้วล่ะ
โอ้ย
นี่เงินเจ้า
ขอบใจเจ้ามาก ขอบขอบคุณมากจริง
แล้วข้าก็ขอตัวแล้วนะ
ๆเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิ นี่ เดี๋ยวก่อน ข้ามีเรื่องจะขอร้องอ่ะ ช่วย ช่วยดูแลน้องสาวข้าได้ไหม
ฮะนี่เจ้าพูดอะไรออกมา
ข้าน่ะ ไม่สามารถปกป้องน้องของข้าได้เลย ข้าขอร้องแหละ ได้ไหม
เฮ้ยก็ได้ก็ได้แต่ฉันก็ไม่แน่ใจนะว่าฉันจะทำได้ดีหรือเปล่า
เออขอบใจมาก เล่พี่กลับมาแล้วดูนี่สิ พี่เอาข้าวมาเต็มเลยร้านนี้อ่ะร้านดังมากเลยนะ
โห น่ากินจังเลย
แล้วก็ของอร่อยอร่อยเพียบเลย อืมวันนี้อากาศดีนะเนี่ย
นั่นสินะวันนี้ก็อากาศดีจริงๆนั่นแหละ
ว้าว นี่เดี๋ยวเจ้ารอพี่ที่นี่นะ เดี๋ยวพี่ไปหาอะไรมาให้เจ้ากินแล้วกัน
อืมพี่อย่าไปนานนะ
เจ้ารอได้ใช่ไหม คนเดียวอ่ะ
อืม
นี่ข้าฝากน้องข้าด้วยนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ